บั้งไฟพญานาค สิ่งมหัศจรรย์และความศรัทธาแห่งลุ่มน้ำโขง ทุกๆค่ำคืนของวันออกพรรษา สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด เราจะเห็นภาพของประชาชนมากมายที่พากันมายืนรอริมฝั่งแม่น้ำโขงเพื่อชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค หรือบั้งไฟผีเป็นประจำทุกๆปี ซึ่งจะมีเวลาเกิดขึ้นที่แน่นอนเสมอ ถ้าปีไหนมีเดือนแปดสองครั้ง ปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ซึ่งตรงกับวันออกพรรษาของลาว ปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นในจังหวัดหนองคายและจังหวัดบึงกาฬ โดยเฉพาะที่หนองคายนั้นเรียกได้ว่ามีนักท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่าแสนคน สร้างรายได้สะพัดกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท และมีการจัดกิจกรรมอย่างยิ่งใหญ่ สนุกสนานทีเดียว แต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์ที่สุดของคืนนี้ คงหนีไม่พ้นเรื่องราวกล่าวขานที่เกี่ยวกับตำนานพญานาคต่างหาก บั้งไฟพญานาคเป็นปรากฏการณ์ที่ยังไม่สามารถหาคำอธิบายที่ชัดเจนได้ โดยมีลักษณะของการเกิดลูกไฟ ไม่มีกลิ่น ไม่มีควัน ไม่มีเสียง พุ่งขึ้นจากกลางลำน้ำโขงสู่อากาศ ขนาดของลูกไฟมีตั้งแต่ขนาดเล็กเท่าหัวแม่มือ กระทั่งขนาดเท่าฟองไข่ไก่ พุ่งสูงประมาณ หนึ่งถึงสามสิบ เมตร เป็นเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที แล้วหายไปโดยไม่มีการโค้งลงมา ปรากฏการณ์นี้เกิดปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น ในช่วงวันออกพรรษาหรือขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ตามปฏิทินลาว ซึ่งอาจตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำหรือขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ของไทย โดยแต่ละปีจะปรากฏขึ้นประมาณ สามถึงเจ็ด วัน มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนลูกบั้งไฟพญานาค ในแต่ละปีจะพบที่จังหวัดหนองคาย หน้าวัดไทย และบ้านน้ำเป อำเภอโพนพิสัย วัดอาหง อำเภอบึงกาฬ วัดหินหมากเป้ง และอ่างปลาบึก อำเภอสังคม แต่จุดที่ประชาชนเชื่อกันว่าเป็นเมืองหลวงของพญานาคนั้น อยู่ที่แก่งอาหง จังหวัดบึงกาฬ หรือที่เรียกกันว่าสะดือแม่น้ำโขงนั่นเอง เป็นจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขง ซึ่งชาวประมงเคยใช้เชือกผูกก้อนหินหย่อนลงไปในหน้าแล้งแล้ววัดดู ปรากฏว่ามีความลึก เก้าสิบเก้า วา หรือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เมตร พญานาคนั้นอาศัยอยู่ในเมืองบาดาล มีนิสัยดุร้าย มีพิษร้ายแรงในตัว หกสิบสี่ ชนิด อาศัยอยู่ใต้ดินหรือบาดาล ในสมัยพุทธกาล มีพญานาคตนหนึ่ง นั่งฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า แล้วเกิดศรัทธา จึงเลิกนิสัยดุร้าย แล้วแปลงกายเป็นมนุษย์ขอบวชเป็นพระภิกษุ แต่ติดที่เป็นสัตว์เดรัจฉานจึงไม่สามารถบวชได้ นาคตนนั้นผิดหวังมาก จึงขอถวายคำว่า นาค ไว้ใช้เรียกผู้ที่เข้ามาขอบวชในพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นอนุสรณ์ในความศรัทธาของตน และปวารณาตนเป็นพุทธมามกะสืบไป ต่อมาเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากเสด็จไปโปรดพุทธมารดาจนครบหนึ่งพรรษา เมื่อกลับสู่โลกมนุษย์ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด เหล่าบรรดาพญานาคี นาคเทวี พร้อมทั้งเหล่าบริวารจึงจัดทำเครื่องบูชาและพ่นบั้งไฟถวาย ซึ่งต่อมาชาวบ้านเรียกว่าบั้งไฟพญานาคนั่นเอง ลักษณะการพุ่งขึ้นจากน้ำนั้น ลูกไฟพุ่งขึ้นสูง เฉเข้าหาฝั่งมากกว่าเฉออกนอกฝั่ง วิ่งเร็วช้าไม่เท่ากัน ถ้าอยู่ในฝั่งจะเห็นช้า ถ้าเกิดอยู่กลางน้ำจะเร็ว ลักษณะลูกไฟไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดบริเวณอำเภอพลพิสัย จะเป็นลูกสีแดงอมชมพู แต่ถ้าเกิดที่แก่งอาหง ตำบลหอคำ อำเภอบึงกาฬ จะเป็นสีเขียวจนเห็นได้ชัด ลูกไฟที่พุ่งขึ้นเมื่อสูงสุดแล้วจะหายไปเฉยๆ ไม่มีตกลงมาให้เห็น ลูกไฟที่เกิดขึ้นไม่มีเสียง ไม่มีเปลวเหมือนลูกไฟทั่วไป ไม่มีควัน บริเวณที่พบคือ แม่น้ำโขง บริเวณวัดไทย เขตสุขาภิบาลโพนพิสัย บริเวณจุมพล เขตสุขาภิบาลบริเวณห้วยหลวง ที่แม่น้ำห้วยหลวงไหลลงสู่แม่น้ำโขง บริเวณวัดหลวง บริเวณบ้านจอมนาง และที่หนองสวง ซึ่งเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ ปากน้ำห้วยเป บ้านน้ำเป อำเภอรัตนวาปี บริเวณตลิ่ง วัดบ้านหนองกุ้ง อำเภอรัตนวาปี หนองต้อน ตำบลหนองต้อน ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอพลพิสัย และที่บริเวณแก่งอาหง บ้านอาหง ตำบลหอคำ อำเภอบึงกาฬ บริเวณนี้จะเป็นลูกไฟสีเขียวมรกต แม่น้ำโขงที่มีความยาว สี่พัน กิโลเมตร ได้เริ่มต้นจากตอนใต้ของประเทศจีน ไหลผ่านพม่า ไทย ลาว กัมพูชา และเวียดนาม ประชาชนที่อาศัยอยู่ตามสองฝั่งแม่น้ำโขง ไทยลาว ต่างก็ใช้ประโยชน์ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตรกรรม การบริโภค เลี้ยงสัตว์ การคมนาคม การประกอบพิธีกรรมทางน้ำ ตลอดถึงการพักผ่อนหย่อนใจ ประชาชนชาวไทยลาวต่างก็มีความสัมพันธ์กันมานาน ในปีหนึ่งจะมีผู้เสียชีวิตในลำน้ำโขงปีละไม่น้อย ซึ่งผู้ที่เสียชีวิตในลำน้ำโขงนั้น คนเฒ่าคนแก่เชื่อว่าเป็นการกระทำของเทพเจ้าทางน้ำ ชาวบ้านเรียกกันว่า เงือก เทพเจ้าทางน้ำที่ชาวบ้านลุ่มแม่น้ำโขงนับถือ คือเจ้าแม่สองนาง งูเงือกและพญานาคเป็นสิ่งเดียวกัน สุดแต่ว่าใครจะเรียก เพื่อเป็นการเซ่นไหว้และลดการเสียชีวิตของผู้ประกอบการทางน้ำตามแถบลุ่มแม่น้ำโขงทั้งสองฟากฝั่ง เช่น ศาลเจ้าแม่สองนาง อำเภอเมืองหนองคาย ที่วัดหายโศก ศาลเจ้าแม่สองนาง อำเภอโพนพิสัย ที่ปากห้วยหลวง ศาลเจ้าแม่สองนาง ที่บ้านจอมนาง อำเภอโพนพิสัย ศาลเจ้าแม่สองนาง ที่อำเภอบึงกาฬ หน้าโรงพยาบาลบึงกาฬ โดยในแต่ละปีจะมีพิธีบวงสรวงเจ้าแม่สองนาง เพื่อให้เจ้าแม่สองนางปกป้องคุ้มครอง ไม่ให้ประสบภัยอันตราย และเกิดสิริมงคลแก่ผู้ประกอบการทางน้ำ ความเป็นมานั้นจากการเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่คือ ในคืนวันเพ็ญเดือนสิบเอ็ด ขึ้นสิบห้าค่ำ เมื่อนั่งเรือออกไปหาปลากลางแม่น้ำโขง จะเกิดมีลูกไฟขึ้นรอบๆเรือเป็นจำนวนมาก จนเกิดความกลัวต้องพายเรือเข้าฝั่ง และจะเกิดขึ้นเฉพาะในคืนดังกล่าวเท่านั้น ต่อมาทางอำเภอโพนพิสัยได้จัดงานไหลเรือไฟ และชมบั้งไฟพญานาค โดยได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนจากทั่วสารทิศเดินทางมาชมบั้งไฟพญานาค สิ่งมหัศจรรย์แห่งลุ่มแม่น้ำโขง บางคนก็มาด้วยความอยากรู้เพื่อพิสูจน์ด้วยตาตนเอง ซึ่งก็ไม่ทำให้ผู้ที่มาชมผิดหวัง ผู้ที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศเมื่อเห็นกับตาตัวเองก็ยังไม่แน่ใจ คิดว่าจะต้องมีคนทำขึ้นเองบ้าง ความคิดจึงได้แตกต่างกันออกไป แต่ที่พอแยกได้คือ หนึ่ง กลุ่มคนรุ่นใหม่ พวกหัววิทยาศาสตร์ ซึ่งมีความเชื่อว่าลูกไฟที่พุ่งขึ้นมานั้น เป็นการรวมตัวกันของก๊าซหรือแร่ธาตุ เมื่อรวมตัวกันแล้ว ถูกแรงอัดพุ่งขึ้นเหนือน้ำ ทำปฏิกิริยากับอากาศ แล้วเกิดแสงสว่างขึ้น แต่ก็มีผู้แย้งว่าทำไมต้องมาเกิดเฉพาะวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเท่านั้น สอง กลุ่มไม่แสดงความคิดเห็น ดูแล้วเห็นว่ามีลูกไฟขึ้นมาจริงจากลำแม่น้ำโขง สาม กลุ่มหัวโบราณ มีความเชื่อว่าลำแม่น้ำโขงเป็นที่อยู่ของนาค ซึ่งเป็นเทพชนิดหนึ่ง สามารถแปลงกายเป็นงูหรือคนก็ได้ ลำน้ำโขงบริเวณอำเภอพลพิสัยเป็นภาพหรือเมืองหน้าด่านที่เป็นทางขึ้นสู่เมืองมนุษย์ของเหล่าพญานาค ในคืนวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดหรือวันออกพรรษา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จจากดาวดึงส์มาสู่โลกมนุษย์ เพื่อเป็นการต้อนรับพระพุทธองค์บรรดาพญานาคที่อยู่ตามลำแม่น้ำโขงจึงพ่นบั้งไฟถวายเป็นพุทธบูชา ลูกไฟที่พุ่งขึ้นมาตามลำแม่น้ำโขงจึงเรียกกันว่าบั้งไฟพญานาค งานวิจัยวิทยาศาสตร์ของไทยหลายฉบับสรุปว่า บั้งไฟพญานาคคือก๊าซมีเทนไนโตรเจนเกิดจากแบคทีเรียที่มีความลึก สี่ เมตรถึง สิบสาม เมตร อุณหภูมิไม่ต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียส ปริมาณออกซิเจนน้อยในวันที่เกิดปรากฏการณ์มีแดดส่องช่วงประมาณ สิบนาฬิกา สิบสามนาฬิกา และ สิบหกนาฬิกา มีอุณหภูมิมากกว่า ยี่สิบหก องศาเซลเซียส ทำให้มีความร้อนมากพอย่อยสลายสารอินทรีย์ และจะมีก๊าซมีเทนจากการหมัก สามถึงสี่ ชั่วโมง มากพอที่จะให้เกิดการดันก๊าซในผิวทราย ทำให้ก๊าซหลุดออกมาและพุ่งขึ้นโผล่พ้นน้ำ ฟองก๊าซที่โผล่ขึ้นขึ้นมาเหนือน้ำ บางส่วนจะฟุ้งกระจายออกไป ส่วนแกนในก๊าซขนาดเท่าหัวแม่มือจะพุ่งขึ้นสูงกระทบกับออกซิเจน รวมกับอุณหภูมิที่ลดต่ำลงยามค่ำคืน ทำให้เกิดการสันดาปอย่างรวดเร็วจนติดไฟได้ อยากจะฟังเรื่องอะไร ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ แล้วเราจะทยอยเล่าให้ฟัง อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องของเรา เพื่อที่จะได้ฟังเรื่องเล่าลี้ลับที่เราจะมาเล่าให้คุณฟังทุกวันนะครับ